เย้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft หนึ่งร้อยวัน One Block อี พี ที่สองทุกคน อี พี นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบนะทุกคน ก่อนที่จะไปชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับตอมด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตอมแล้วก็ เออโอเคทุกคนไปดูคลิปกันเลย วันที่ สิบเอ็ด ทุกคนก็เริ่มมาโดยการนั่งขุดบล็อก Infinity ขุดบล็อก Infinity ไปสักพักหนึ่งตอมก็ทำการมานั่งเป็นทำเป็นเอออะไรนะบ่อน้ำ Infinity ใช่ไหมอะทุกคน แล้วก็พอจะลงมาต่อบล็อกข้างล่างก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ก็โอเคบ๊ายบาย แต่ยังทันอยู่มันยังทันอยู่แต่ว่าของหายหมดแล้ว เฮ้อ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนงานก็ต้องคืบหน้ากันต่อไปแต่ก็ทำการมาทำต่อไปเรื่อยๆ ก็นั่งทุบๆออกทุกคน แล้วก็จะวางเป็นบ่อน้ำ Infinity ก็โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วบ่อน้ำ Infinity ของเรานะทุกคน โอเค หลังจากนั้นตองก็ทำการมานั่งปลูกต้นหญ้าทุกคนโดยการเอาปุ๋ยที่เหลือเนี่ยมาปลูกแล้วก็ทำการทุบกันเลย เพื่อทำการเอาเป็นเมล็ดข้าวนั่นเองทุกคน ก็ทุบจนค่ำแล้วก็มานอนทุกคนก็จบวันที่สิบเอ็ดเช้าของวันที่สิบสองก็ตื่นมาโดยการนั่งปลูกข้าวทุกคน ก็ปลูกลงไปเลยนะ ไหนตรงไหนที่มีที่ปลูกเองเลย หลังจากปลูกเสร็จตองก็ทำการเอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอามาให้น้องวัวกินทุกคน ก็ล่อน้องวัวเข้ามาในคอกแล้วจากนั้นก็ ขังน้องเข้าไม้ จากนั้นก็มาทำฟาร์ม ไม้ทุกคนก็ฟาร์มกันไปเลย หลังจากนั้นก็มาขยายพื้นที่ ขยายเสร็จก็ค่ำมืดพอดีเลยทุกคน อย่างนั้นก็ไปนอนก็จบวันที่สิบสองทุกคน เช้าของวันที่สิบสามทุกคน วันนี้ก็ตื่นมาด้วยความแจ่มใสทุกคน แต่ว่าวันนี้เราต้องสร้างบ้านกันแล้วล่ะนะ เราก็ทำกันเป็นแบบว่าทำเป็นโครงบ้านเล็กๆไว้ก่อนทุกคน ตอนนี้โครงบ้านของเราก็เสร็จแล้วทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เช้าของวันที่สิบสี่เราก็เริ่มทำหลังคา ก็ตื่นมากับเช้าวันที่ห้าทุกคนกับบ้านหลังใหม่กันสำหรับการทำหลังคาแล้วก็อะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการไปฟาร์มต้นไม้ก่อนที่จะไปเอากระจกได้ทุกคน เพราะว่าทำทำการเผากระจกไว้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการเอากระจกมาใส่เออบ้านของเรากันเลยทุกคนก็ใส่ลงไป ชึบ โอเค ตอนนี้ก็เราก็ใส่กระจกของบ้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคน วันที่สิบหกตองก็จะเอาเวลามาขยายพื้นที่ เช้าของวันที่สิบเจ็ดก็มานั่งขุดบล็อก Infinity ทุกคน วันที่สิบแปดก็ตื่นมาด้วยแบบว่า เช้าสดใสแล้วก็เห็นน้อง creeper สองตัว ต้องได้ทำการเออเอาน้องมาระเบิดตรงตรงนี้ทุกคนเพราะว่ามันจะไม่ได้สร้างความเสียหายเยอะนะ โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นต้องทำการซ่อมแซมพื้นที่ทุกคนที่มันพังไป แล้วก็มานั่งขุดบล็อก Infinity ต่อทุกคน เช้าของวันที่สิบเก้าทุกคนตองก็มานั่งขุดบล็อก Infinity กันต่อ เช้าวันที่ยี่สิบตอมก็ได้ทำเออ น้ำ Infinity อยู่หน้าบ้านของตอมก็ประมาณนี้เลยทุกคนวันที่ยี่สิบอ่า เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับ Minecraft หนึ่งร้อยวัน One Block อี พี ที่สอง เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบทุกคน ก่อนที่จะไปกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ตอมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย